สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มากินทุเรียนมื้อนี้พี่น้อง กำลังผ่าทุเรียนปอกทุเรียนอยู่ สุกพอดี หลายมื้อแล้ว อุ้ย สองมื้อพอดีพี่น้อง เห็นบ่ ผ่าง่ายนี่พี่น้อง ผ่าง่าย ผ่าง่ายนะครับ แหย่เข้าไป นี่เลย ใส่ถุงมือพร้อมนี่พี่น้อง เดี๋ยวมันสินั่น โอ้ย มือสมัครเล่น มือสมัครเล่น เป็นไดพี่ พอดีกินพะนะ ไก่สีกพะนะ <laughs> โอ้ อย่างสวยงามพี่น้อง ปึ๊บ มีจักนวลบ่นี่ มึงกันก่อน นี่เขาเจ้าเอามาฝาก บ่ได้ซื้อพี่น้อง เอามาแต่ระยองพะนะ โอ้ย นี่เพิ่นพากันผ่า ถือแรก คือแรกของบ่าวแอดเด้นี่ ผ่าทุเรียน พี่น้องผ่าเป็นบ่ พี่น้องผ่าเป็นบ่ โอ้ สวย โอ้ย นวลกำลังงาม พอกินละพี่น้อง คันเอามาแต่มื้อแรกปอกบ่ได้ มันดิบอยู่ โอ้ อร่อย ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หกพูแล้วพี่น้อง ได้หก เจ็ด ได้แปดพู อันนี้บ่มีดอกนี่ <laughs> ได้แปดพูพี่น้อง ลูกสาวอยากกินว่าซั่นว่า ลูกสาวอยากกินพะนะ ตัวเล็กอยากกินก็เลยให้พ่อปอกทุเรียนให้ เยี่ย โอ้ งามครับพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลยอันนี้ แซ่บๆ เรียบร้อยครับ ผลงานมื้อนี้พี่น้อง ปอกทุเรียน มีแต่พูใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดพู ขอบคุณที่รับชม หอมๆ บ๊ายบาย